สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพร้อมกับแม่หนูไปทำบุญนะคะ วันนี้ต้องโยกค่ะทุกคน เอ้าโยกโยก โยกแล้วก็โยกอีกนะคะทุกคน โยกจนโควิดมันตายไปเลยค่ะ ไม่มีใครกลัวโควิดเลยที่บ้านหนูเนี่ย เฮ้ย เห็นแล้ว กลัวแท้น่ะ นี่แหละค่ะทุกคน ประเทศลาว ประเทศที่ไม่กลัวโควิด ทุกคนดูกันแล้วกัน งานบุญนะคะ คนเยอะมาก ถึงมากที่สุด แต่ประเด็นคือไม่มีใครใส่หน้ากากเลย หนูเสียวแทนสุดๆบอกเลย แต่แม่หนูบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเมืองลาวมันร้อนจะตาย โควิดมันคงตายหมด อุ๊ปปะ ถ้าอย่างนั้นกรุงเทพทำไมมันไม่ตายสักทีล่ะโควิดเนี่ย เฮ้ย ฉันอยากออกไปเที่ยวบ้างอะ เพราะโควิดเลย ถึงอยู่บ้านสองปีโดยที่ไม่ได้ออกไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่มีแฟนก็เพราะโควิดนี่แหละค่ะ <laughs> โทษโควิดไปเลย ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะว่าหาไม่ได้ โทษโควิด เพราะโควิดทำให้เราออกจากบ้านไม่ได้ถึงสองปีเต็มๆ <laughs> โทษโควิดนี่แหละดีที่สุด ส่วนที่บ้านก็เป็นบุญใหญ่เลยนะทุกคน ดูแต่ละคน แบบหลายหมู่บ้านมากที่มารวมตัวกันนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเมืองลาวค่ะ มันต้องเอาให้เต็มที่ <laughs> เวลาบุญเวลาทานเวลางานดอกเวลางานดอง ต้องเต้นให้เต็มที่ <laughs> จะอิจฉาหรือว่าจะกลัวดีเนี่ย แต่จะอิจฉาก็คงไม่อิจฉาหรอกค่ะทุกคน แม่หนูร้อนจัดเกือบเป็นลมค่ะทุกคน <laughs> รู้สึกว่าตัวเองเมื่อยเหนื่อยมากก็เลยกลับบ้านมาก่อน ก็คืออยู่ไม่ถึงงานจบมั้ง ดูจากสภาพนะ แม่หนูบอกว่าไม่ไหวร้อนร้อนร้อนมากๆ ร้อนถึงที่ร้อนที่สุด เขาว่ามาอย่างนี้ค่ะทุกคน แต่หนูก็คิดถึงนะคะ บรรยากาศแบบนี้ ตอนเด็กๆชอบไปมาก แต่พอโตแล้ว พอเข้ามากรุงเทพก็ไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยได้ไปงานแบบนี้ ถ้าจะไปก็แค่ไปใส่บาตร หรือไม่ก็ไปวัดไหว้พระ แค่นั้นจบ ไม่ได้ไปไหนอีกเลย ถ้าจะว่าไปเที่ยว อืม ตั้งแต่เกิดมาก็เคยเข้าผับสองครั้ง เคยกินเหล้านี่นับถึงสิบครั้งได้มั้ง ตั้งแต่เด็กจนโตนะ ตอนนี้ก็อายุยี่สิบสี่แล้วนะทุกคน นับตั้งแต่เด็กจนโตก็ อืม ประมาณนั้นนะคะ จะว่าหนูกินเหล้าไม่เป็นก็ได้ <laughs> ก็มันไม่ชอบกินอะเวลากินเสร็จ ตอนกินอะมันสนุกนะ แต่พอกินเสร็จอะ หึม บ้านมันอะหมุนติ้วติ้วติ้วเลยทุกคน บอกเลยว่าเหล้าอะถ้าไม่จำเป็นจริงอะไม่ได้แอมหนู <laughs> ไม่ได้กลัวว่าห่วงสุขภาพห่วงสุขภาพนะคะทุกคน กินแล้วมันปวดหัว เวียนหัว ตอนกินสนุก แต่ตอนจบอะอ้วกแตกค่ะ ส่วนแม่หนูก็พยายามนะคะ พยายามให้เห็นป้า น้อง หลาน แล้วก็ญาติทุกคนนะคะ แต่ว่าคนมันเยอะไงทุกคน ดูดู เขาร้อนไม่ร้อนเขาไม่รู้ แต่เขามานั่งเก้าอี้แล้วอะ เพราะว่ามันร้อนมาก ร้อนถึงร้อนที่สุดจริงๆนะ เมืองลาวเราช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วไง มันยิ่งร้อนแบบร้อนสุดๆ ต้องคอยดูว่าเดือนหน้านี่จะเป็นยังไงวันสงกรานต์ ปีนี้จะได้เล่นไหม ปีที่แล้วไม่ได้เล่น แต่ปีนี้น่าจะได้เล่นมั้ง แต่มันก็เป็นงานใหญ่นะ งานใหญ่มากๆ วัดนี้ก็เป็นวัดใหญ่ด้วยนะ สวยด้วยทุกคน ตอนที่หนูกลับไปตอนเมื่อสี่ปีที่แล้วนะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะบูรณะให้ใหม่แล้วมั้ง หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ก็คงจะใหญ่กว่าเดิม หนูว่าใหญ่กว่าเดิมแหละ ที่บ้านหนูถ้าเวลามีบุญมีทานแบบนี้อ่ะ คนจะมาเยอะมาก หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้มารวมตัวกันค่ะทุกคน วันเดียว แต่หนูอะกลัวแค่อย่างเดียว อย่างเดียวจริงๆ เฮ้ย โควิด <laughs> มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ ที่เมืองลาวมันมี แต่ว่าคนแถวบ้านนอกเราไงเขาไม่ค่อยสนใจกันนะทุกคน ก็คือ เอ้า ถ้าจะเป็นก็เป็นอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเขาคิดว่าเขาฉีดวัคซีนกันแล้ว มันก็คงไม่เป็นไรมั้ง ก็คงประมาณเนี้ยค่ะ แต่สำหรับหนูอะขนาดหนูฉีดสามเข็มแล้วหนูยังกลัวอยู่เลย ไม่ได้ออกไปจากบ้านมาสองปีเต็มๆ แต่ว่านะ วันเนี้ยมีแต่ผู้สาวงามๆ งามคักขนาดเลยมั้ยเนี่ย แต่งโตแต่งอย่างกะใส่สิ้นใส่โอ้ย งามงามงาม สิเจ้าไอ้งามอหลี ถ้าให้ค่อยใส่นี่มันสิงามแบบนี้บ่น้อ หรือว่าผู้สาวเฮานี่ฮ้อนฮ้อนดูดู <laughs> จะเป็นลม ส่วนแม่หนูกลับบ้านมาก็มาทำกับข้าวนะทุกคน บอกว่ากลับมาก่อนไม่ไหว จะเป็นลม <laughs> ก็คนมันเยอะเนาะ คนมันเยอะแล้วแถมแดดก็แรงอะไรประมาณเนี้ย ขนาดเราถ้าเป็นวัยรุ่นเรายังจะเป็นลมเลยนะ อย่าว่าแต่คนแก่เลย แต่คนแก่บางคนเข้าใจสู้มากเลยนะ เขาเล่นแบบจนจบงานนะเขาถึงจะกลับบ้านบางคนอ่ะ หนูยอมใจมากเลยนะคนที่บ้านเนี่ย ส่วนแม่หนูนะคะทุกคน ทำกับข้าวแต่ว่าไม่มีคนกินค่ะทุกคน ประเด็นก็คือ เขาอิ่มกันหมดแล้วอะ มาทำตอนเย็นก็ไม่มีใครอยู่กินด้วย <laughs> จะว่ายังไงดีอะ เพิ่งแชทไปถามนะว่าทำอะไรอยู่ เขาบอกว่าทำกับข้าวแล้วแต่ไม่มีคนกิน <laughs> สงสัยเขาไปกินเหล้ากินเบียร์กันหมดค่ะทุกคน ไม่มีใครกิน <laughs> ต้องรอพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้ต้องหากินข้าวกันแน่นอน เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็หมดแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ แม่หนูก็แค่ไปทำบุญค่ะ ทุกคนทีแรกเรานึกว่าจะจบ แต่ไม่จบค่ะ แม่หนูไปงานตอนกลางคืนด้วยค่ะทุกคน ดูเลยงานตอนกลางคืนวิวแบบ <laughs> หนูอยากไปเล่นม้าหมุนน่ะ เมื่อก่อนนะมีเงินเท่าไหร่ก็เล่นแต่ม้าหมุนนะ ไม่ค่อยได้สนใจของกินพวกนี้หรอก ส่วนมากจะไปคือม้าหมุนอย่างเดียว หรือไม่ก็ไปเล่นเขย่าไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่าเขย่าลูกเต๋าป่ะหรือว่าอะไรนี่แหละ เออ ไปเขย่าไอ้นั่นแหละ แต่พอตกตอนเย็นก็คือญาติญาติชวนกันมานะคะทุกคน พาหลานมาเที่ยว แต่หนูอะสงสารหลานหนูมาก น้องสาวหนูมันจะเขย่าอะไรนักหนา แข้งขาก็มีแค่นั้น เดี๋ยวก็หลุดออกมากันหรอก โอ้ย ไม่รักไม่ทนุไม่ถนอมหลานเลย อะไรของมันเนี่ย ส่วนเจ้าตัวแสบก็แทนที่จะถอยไม่ถอยค่ะทุกคน ยิ้มเป้ยๆยื่นมือยื่นเท้า <laughs> ยายเขาจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะทุกคน คุณย่าเขาจะเอาไม่อยู่แล้ว พูดผิดนะคะเมื่อกี้เรียกว่าย่านะคะ ไม่ใช่ยาย <laughs> ก็พากันมาแบบนี้ค่ะทุกคน มาแบบนี้ต้องหมดเงินไม่อย่างต่ำก็เกินแสนแหละ หรือไม่ก็แสนกว่า แต่ความแกล้งหลานดูดูดูป้าหนูแกล้งหลานทุกคน ตัวมันเล็กแค่นั้นจะให้มันไปเขย่าที่ไหนเล่า โอ้ยดำน่าสงสารนะลูก เดี๋ยวก็กระเด็นตกลงมากันพอดี ดู <laughs> ดูดูดู ดูป้าเขาทำทุกคนดูดู เมื่อกี้อ่ะเกือบโดนเหยียบเลยนะนั่นน่ะ โอ้ยเอาหลานหนูลงเถอะ เดี๋ยวมันจะไม่โต เดี๋ยวมันจะไม่โต เอามันลงเถอะ ส่วนน้องคนอื่นๆก็เล่นสนุกกันเลยนะคะเขย่าเขย่า แต่กลัวอย่างเดียวเขย่าไปเขย่ามาแล้ว ลงมาข้างล่าง <laughs> ไม่ได้กลัวอะไรเลยกลัวเขาลงมาข้างล่างกันนะทุกคน มันพลาดได้นะของแบบเนี้ย เอาละค่ะ จบแล้วจริงๆนะ วันนี้อ่ะน่าจะจบแล้วแหละ แม่หนูไม่น่าจะส่งมาอีกแล้วแหละ สวัสดีค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เด้อ